นี่เลยพี่ชาเลยเด้อ
จานนั่งตรงกลาง
อ่าปากแดงปากแดงรีบเข้าปากแดง
นี่ให้จากนี้เลย
หน้านี่ขาวกวาง
ผู้ชายยามไม่เปลี่ยนเสื้อแล้ว
มันเขียนคิ้วกันทุกคนเลยผู้ชายเฮ้ย มันได้อย่างใครอะ
เอานี้ใช่ไหมครับเจ้าสีนี้ใช่ไหมให้ยืมนะนี่เอาไหม
อย่าอย่าล้วงกระเป๋าอย่าล้วงกระเป๋า
ห้องสุดท้าย
จะอยู่สูงไหมจริงๆเนี่ย
เอาเธออย่างนั้นมันพากไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หรอก
มันแถวเวลาเขียนชื่อมันเขียนไม่ได้
สามเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะต้องสามแถว
ครับ
มาเลยจบเลยค่ะ
อ้อย ไอ้นายทับไหนไอ้นายเดินไปทับไหน มันไปทับไหน ไอ้นายใส่เสื้อทับไหน ทับไหนทับไหน ฮะ มานี่มานี่ เราจะไปไหนล่ะ พี่พี่ ไอ้ไอ้นั่นไปไหน
ให้ไปเปลี่ยนเสื้อ
ไปเอาเสือกันไหน
หาของใครก็ได้
โอ้ยเสียเวลา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้มันอยู่สองข้างเลยพี่ไปไรดอก
เอามากันเร็วๆ
สองข้างปะ
กระเป๋าอย่างนี้เก็บค่ะ
เอานั่ง
เนี่ยตัวสูงอยู่กลางเธอไปตรงกลาง แล้วขยับมาคนอื่นขยับมา อ้าว อ้าวอาจารย์มาแล้วเร็วๆ
พร้อมยัง ไอ้ขาทำให้เหมือนกันดิเวลาขาเนี่ยจะเอาหุบหรือจะเอากลางออก
มองเห็นหน้าไหม
ตัวนี้ไปมาตัวนี้
หรือจะพับเพียบ
ได้ได้อยู่ครับ แต่ทำไมตัวนี้มัน บาง
ผู้หญิงพับเพียบเลยไหมผู้ชายแถวหน้าพับเพียบเลยมองไม่เห็นบาง
อ่ะขยับมาอีกนิดนึง
ไม่ยืนยกขา
อ่ะใครเลื่อนมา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 
มันทางซ้ายทางซ้ายนิดนึง
เดียวนิดเดียว
อาพับเพียบหันเข่าไปทางห้องสมุด ไอ้ชุดกาง
โอเค อ้าวโอเค
ผู้ชายกางเกงคุกเข่าก็ได้ดอกเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพับเพียบเนี่ยสวยพับเพียบสวยเหมือนกันเหมือนกันไอ้นาย
หันเข่าไปที่นู่นหันเข่า
อีกทางหนึ่ง
เข่าว่าเข่าอีก
โอเค
กระเป๋าอะไรนะเอาออก
อีกทางหนึ่ง
กระเป๋าที่กระตุกตุ๊กตาซ่อนไว้ก่อน แป๊บนึงค่ะอาจารย์รู้แล้วค่ะ
นะสู้เนี่ยนะ เอ้า
อ่ะมองนายนายทำเออ
สองสาม หนึ่งสองสาม นะครับ หนึ่งสองสาม อ่ะขอท่าแปลกๆหนึ่งท่า
เอดัง
หนึ่งสองสามเอเอาแล้วนะโอเคเรียบร้อย แอปแล้ว
อาจารย์ครับขาขา